สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณา Subscribe ไลค์เข้ามารับชมรับฟังสละเวลาอันมีค่าของท่านเข้ามาชมเข้ามาฟังและการเข้ามาชมมาฟังของท่านแต่ละครั้งนั้นนะครับท่านต้องใช้สัญญาณเน็ต อินเทอร์เน็ต แต่ผมก็มั่นใจว่าท่านจะได้สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับต่อท่าน ท่านใดท่านหนึ่งแน่นอนที่สุดเพราะคนที่เข้ามาชมจำนวนมาก นะฮะก็จะต้องเกิดประโยชน์ต่อท่านคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอนที่สุดวันนี้อาจจะยังไม่เกิดต่อท่าน วันหน้าโอกาสหน้าไม่มีใครรับรองได้ว่า ท่านจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในวันหนึ่งวันใด ผมมีความมั่นใจแม้ผมจะจากโลกนี้ไป ก็ตาม คลิปที่ผมพูดทิ้งไว้ ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ ในการที่จะปฏิบัติจิตสิ่งที่ผมนำมาพูดผมไม่ได้นำธรรมะจ๋าเลยมาพูด นะครับเพราะว่าทุกท่านทุกคนมีความรู้ดีกว่าผมอยู่แล้วนะครับปฏิบัติเข้มงวดมากว่าผมด้วย เพียงแต่ผมนำวิธีการแนวทางในการปฏิบัติ สมาธิจิตหรือธรรมะบางอย่าง มาขยายความให้ท่านได้เข้าใจบางครั้งท่านอาจจะฟังมาแต่ท่านไม่เข้าใจในบางมุมบางข้อท่านก็เก็บความสงสัยต่างๆนั้นไว้ ถึงแม้ความรู้ที่ผมนำมาพูดนี้มันไม่ใช่ความรู้ปริยัติธรรม ที่จะนำไปเป็นข้อสอบโดยตรงนำไปสอบโดยตรง ถึงแม้จะไม่ใช่แต่ มันเป็นแนวทางการปฏิบัติ ด้านจิตใจและท่านสามารถหยิบไปใช้ได้อย่างถูกต้องจริงๆหากท่านทำความเข้าใจศัพท์ภาษาต่างๆผมพยายามที่จะนำ ประโยค ที่เป็นชาวบ้านที่สุด มาขยายให้ท่านได้เข้าใจ ชนทุกกลุ่มที่เข้ามาฟังก็จะเข้าใจได้โดยง่ายดาย จึงจะเกิดประโยชน์หากท่านฟังไปแล้วไม่เข้าใจศัพท์ภาษาสูงๆต้องมานั่งตีความแปลไทยเป็นไทย3ชั้น4ชั้นมันไม่เกิดประโยชน์ครับและมันเสียเวลาด้วยชีวิตเราไม่ได้ยาวที่เราจะต้องไปศึกษาให้มันมากมายจนครบ 84,000 พระธรรมขันธ์เราเอาสิ่งที่จำเป็นจริงๆจำเป็นต่อการนำมาใช้ในชีวิตปัจจุบัน จริงๆมาจึงจะเกิดประโยชน์หยิบใช้ได้ก็เหมือนกับอาหาร เราหยิบที่กินง่ายและเป็นประโยชน์ต่อร่างกายขึ้นมา รับประทานกันครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้คุยเรื่องอะไรมากนะก็คุยเรื่องของสมาธิจิต กับคาถาอาคมสักนิดหนึ่ง นะครับ สมาธิจิตเนี่ยเรา จะทิ้งไม่ได้เลยก็คือการจับลมหายใจที่พระท่านเรียกว่าอานาปานสติการ ใช้ ใจของเราคิดอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้ใจมันจดจ่ออยู่ตรงนี้ นะครับพร้อมคำภาวนาหรือท่านจะไม่ภาวนาก็ได้สำหรับผมนิยมภาวนาพุทโธ นะครับเพราะว่าบารมีของพระพุทธเจ้านั้น หาผู้ใดเปรียบได้ ผมจึงนิยมพุทโธ นะครับ เราจะฝึกสายไหนก็แล้วแต่ในสาย ทั้ง4สายไม่ว่าจะสุขวิปัสสโกเตวิชโชชละพิญโยปฏิสัมพิทัปปโตท่านจะต้อง เริ่มต้น กำหนดลมหายใจอานาปานสติ อันนี้ผมก็เหมือนเป็นการพูดทบทวนนิดนึงนะครับและปฏิบัติไปจนกว่าเราจะตายการกำหนดลมหายใจท่านจะฝึก ในวิชาสามแบบไหนท่านก็ จะทิ้งอานาปานสติการกำหนดลมหายใจนี้ไม่ได้ พระพุทธองค์ท่านก็ไม่ทรงทิ้ง พระอรหันต์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ไม่ทิ้งเพราะว่าการกำหนดลมหายใจนี้มันเป็นฐานกำลังใจให้กำลังใจเราทรงสมาธิได้มั่นคงดีขึ้นเรื่อยๆหากเราไม่ภาวนากำหนดลมหายใจแล้วมันล้มครับฝึกไปไหนก็ไม่ได้เดี๋ยวมันก็โค่นล้มเพราะว่าฐานกำลังใจเราไม่มีความมั่นคงจะเอาปัญญาไปพิจารณาวิปัสสนาญาณเพื่อคิดถึงข้อธรรมะปฏิบัติที่พระพุทธองค์ทรงบอกไว้ ถึงความทุกข์ลำบากบนโลกความวุ่นวายบนโลกเราคิดไม่ออกครับคิดไม่ออกแน่นอนเพราะว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านเรามันมีมากและเราปล่อยความฟุ้งซ่านนี้มานับชาติไม่ถ้วน เราค่อยๆปฏิบัติไปครับมีความจำเป็นต้องค่อยๆปฏิบัติไป ท่านที่ท้อส่วนใหญ่แล้ว ผมมองว่าท่านนำ วิชาความรู้อารมณ์ของพระอรหันต์มาเทียบ เราเพิ่งเริ่มต้นปฏิบัติอย่านำอารมณ์พระอรหันต์มาเทียบแต่ให้เดิน ตามรอยท่านครับ เดินตามรอยท่านอารมณ์เรายังไม่ถึงขั้น จะไปเทียบกับพระอรหันต์ได้ เราเดินตามรอยท่านและการปฏิบัติสมาธินั้น ท่านอาจจะสงสัยว่าจะควรจะปฏิบัติไปให้ถึงไหนทำไปเรื่อยๆครับถึงไหนก็ถึงกันไม่เป็นไรไม่เร่งร้อนแต่เราต้องเริ่มในการปฏิบัติ นะฮะนี่คือการกำหนดลมหายใจวิธีการที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ในด้านของสมาธิ ก็มีถึง40อย่าง อีกหนึ่งอย่างก็คือแนวสติปัฏฐานสูตร นะครับก็มีหลายๆหลวงพ่อที่ท่านนำมาใช้สุดแต่ท่านจะชอบการปฏิบัติแบบไหนที่มันตรงจริตตรงจิตตรงใจที่เราชอบและทำมันง่ายนะครับ แนวสติปัฏฐาน4นั้น ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อจรัญนะครับวัดอัมพวันสิงห์บุรีที่หลวงพ่อท่านเมตตานำมาสอน บรรดาลูกศิษย์ลูกหาให้ปฏิบัติหากท่านถนัดท่านก็ทำไป จะสายไหนครูบาอาจารย์ไหนก็ ที่สุดคือจุดหมายเดียวกันนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมก็นำของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาขยายความในข้อธรรมและการปฏิบัติจิตหากมีข้อสงสัยสอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์ คอมเมนต์ไหนที่หายไปไม่ได้ตอบต้องขออภัยด้วยอาจจะมองไม่เห็นเพราะบางที ระบบเขาไม่ทราบเป็นยังไงบางทีก็เหมือนกับบังเราอะไรต่ออะไรนะครับก็คงเข้าใจกันไม่ว่ากันทีนี้การจะใช้คาถาอาคมเรามาคุยเรื่องคาถากันบ้างคาถาอาคมเนี่ย คาถาบทเดียวคนร้อยคนใช้บทเดียวกันให้ผลไม่เสมอกันให้ผลแตกต่างกันเพราะอะไรครับ อันดับแรกเลยก็คือ สมาธิกำลังใจ ใจเนี่ยมันเป็นพลังงานและมี อานุภาพสูงแต่ความสูงความเข้มข้นของคลื่นความถี่กระแสใจเรานั้น ไม่เท่ากันในแต่ละคน พระพุทธองค์ท่านจึงทรงให้เราฝึกสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจกำลังใจมันจะทรงตัวและมั่นคง นะฮะท่านจะฝึกอะไรท่านก็ต้องมาทำสมาธิคาถาอาคมก็เหมือนกันเมื่อท่านมีกำลังสมาธิที่ดีแล้วและท่านมีอันนี้อย่าลืมนะครับในการที่จะฝึกอะไรก็แล้วแต่ ท่าน ผมละไว้ผมไม่ได้ไปกล่าวถึงแต่ผมกล่าวมาทุกคลิปอยู่แล้วการถือศีลการมีเมตตาการ ทำบารมีด้วยการทานบารมีศีลบารมีพรหมวิหารบารมีทุกอย่างบารมีทั้ง10ท่านต้องมีให้ครบแต่ปริมาณมากน้อยขึ้นอยู่กับกำลังใจและโอกาสที่ท่านพึงจะกระทำได้เราต้องเริ่มทำ ชาติที่แล้วอาจจะไม่ได้ทำนะชาตินี้เรามารู้ตัวแล้วมาเจอคลิปนี้แล้วขอให้ท่านลองทำกันดูมากน้อยขอให้ทำครับคนที่ไม่เคยรู้จักให้ก็รู้จักให้ นะเริ่มต้นจากการให้น้อยๆก่อนกำลังใจเราอาจจะยังไม่ถึง อาจจะเสียดายอยู่นะก็การให้ไม่ใช่ให้จนหมดตัวนี่ผมพูดเรื่องทานก่อนนะฮะเพราะถ้าหาก ขาดการให้ทานเลยเกิดชาติหน้าชั้นในก็จนอยู่วันยังค่ำ นะเพราะความตระหนี่ทีเหนียวพูดกันแบบชาวบ้านว่าขี้เหนียวเกินไปไม่กระเด็นนะฮะแต่รับของคนผู้อื่นได้ของชาวบ้านเนี่ยเอาหมดแต่ว่าของตัวเองจะให้ใครนั้นเสียดายอันนี้ถือว่า บารมีไม่มีนะครับบารมีก็คือกำลังใจไม่มีกำลังใจด้านนี้แล้วไปไหนทำอะไรก็ไม่มีทางไปรอดครับโดยเฉพาะการที่จะปฏิบัติธรรมพระพุทธองค์ท่านจึงทรงวางบารมีไว้ถึง10อย่างด้วยกันครับไปค้นคว้าดูนะก็เรื่องคาถาอาคมหากเราฝึกสมาธิจิตที่ดีแล้วคาถาเราสามารถนำมาใช้จะเกิดความขลังมีอานุภาพ เราต้องมีความเคารพ ต่อคุณครูบาอาจารย์อันมีองค์พระพุทธเจ้าเป็นที่สุด ที่สั่งสอนอบรมเรามาแล้วมาว่าคาถา นะคาถาจะใช้ได้ผลมากหรือน้อยก็อยู่ที่กำลังใจ นะครับวันนี้ผมอยากจะนำคาถาบทหนึ่งมาบอกเพื่อนๆหรือเพื่อนๆที่ทำเพจ ผีเพจอะไรต่างๆนั้นบางครั้งท่านเจอ นะเหตุการณ์ที่มัน น่ากลัวอันตรายแต่ท่านไม่สามารถที่จะ สามารถนำกำลังใจมาใช้หรือมีคาถาอาคมไว้ป้องกันตัวเลยนะครับ หลายๆท่านบางทีไปกันหลายคนแต่เป็นผู้ชายทั้งหมดแต่ว่า กลัวกันมากเกินเหตุนะครับไหนๆท่านก็ทำรายการเพจท้าผีอยู่แล้วถ้าท่านกลัวท่านทำมาหลายปีแต่ท่านยังมีความกลัวขนาดโดดเผ่นหนีแล้ว ท่านจะไปทำรายการนี้ต่อไปได้อย่างไรอย่างน้อยท่านต้องมีวิชาอาคมติดตัวไว้ครับ มีความจำเป็นวันนี้ นะฮะผมนำคาถาบทหนึ่งมาแนะนำให้และได้บอกไว้แล้วว่าคาถาจะศักดิ์สิทธิ์หรือมีความขลังก็ขึ้นอยู่กับบารมีของเราด้วยบารมีต้องให้ครบ สมาธิต้องดี และการใช้นั้นนะใช้ให้มันถูกเวลา นะไม่ใช่ทำเป็นเล่นนะหลักการใช้คาถาอาคมที่มันจะศักดิ์สิทธิ์ คาถาบทนี้ อยู่ในบทของกระทู้เจ็ดแบกนะฮะ ที่คนโบราณเรียกกระทู้เจ็ดแบก บางตำราบอกว่าใช้ภาวนาประจำวันทั้ง7วันหนึ่งก็บทหนึ่งวันหนึ่งก็บทหนึ่งแต่บทเนี้ยที่ผมจะนำมาพูดเนี่ยบางครูบาอาจารย์สมัยโบราณท่านบอกผมว่าเป็นบท นารายณ์พลิกแผ่นดิน บางบทก็บอกว่าตวาดป่าหิมพานต์บางอาจารย์ก็บอกว่าเป็นบทอะไรต่ออะไรเยอะแยะหมดแต่ ตัวเนื้อแท้ไม่ได้อยู่ที่ชื่ออะไรนะครับเนื้อแท้อยู่ที่ ท่านภาวนาให้ถูกอย่าไปสนใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ หากท่านตั้งนะโมสามจบไม่ทันแต่ในที่นี้ผมจะกล่าวขึ้นนะโมสามจบก่อน คาถาท่านว่าได้นะฮะตั้งไม่ทันก็ว่าไปแต่ว่าด้วยความศรัทธามุ่งมั่นและจงเป็นคนที่มีรักษาสัจจะวาจาคำพูด คาถาจึงจะศักดิ์สิทธิ์ คาถา ตั้งนะโมสามจบ นะโมสามจบแล้วนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ในขณะที่ว่านะโมสามจบในใจนึกภาพเห็นคุณพระพุทธเจ้าคุณครูบาอาจารย์เทวดานะครับเข้ามาอยู่ในตัวของเรา บทนี้ผมอยากจะบอกชื่อนะฮะ ชื่อบทนารายณ์ตรึงไตรภพนะครับ ชื่อก็บอกแล้วว่านารายณ์ตรึงไตรภพ ก็คือพระสัมสัมวิสเทพะ ท่านเดินทางไปที่แห่งใด หรือเดินเข้าป่าที่ใดเกิดมีความเกรงกลัว หรือเกิด สิ่งผิดปกติขึ้นรอบๆตัวเรา นะครับ ให้ท่านภาวนาบทนี้เดินผ่าน ป่าใหญ่ป่าเล็กท่านผ่านไปได้ทุกที่ครับ พระสัมสัมวิสเทพะ พระสัมสัมวิสเทพะ ภาวนาเรื่อยไปครับ ภาวนาเรื่อยไป ให้มีความคล่อง แต่ก่อนที่จะใช้หรืออะไรต่ออะไรหลังจากฝึกสมาธิแล้วท่านก็ภาวนาให้มันคล่องให้มันขึ้นใจนะครับ แล้วจึงจะมีความขลัง อานุภาพของคาถาแต่ละบทนั้น ผมบอกได้ว่า คุณวิเศษดุจฝอยท่วมหลังช้าง ฝอยเล็กๆนะครับ ท่วมหลังช้างคิดดูว่าใช้ได้มากมายแค่ไหน ขึ้นอยู่กับกำลังศรัทธา หากท่านขาดศรัทธา ขาดความเชื่อจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้สงสัย ไม่ต้องไปใช้ครับ เสียเวลาเปล่า วิ่งไปเลยป่าราบไปเลยนะครับ จะหนีพ้นหรือเปล่านะไอ้คนที่มีกายหยาบเนี่ยจะไปหนีไอ้พวกกายละเอียดได้ยังไงนะครับ มันหนีไม่ทันอยู่แล้ว เราต้องมีอาวุธประจำตัว ก่อนที่จะว่าคาถาอะไรก็แล้วแต่เราไปที่ไหนเนี่ย เราต้องมีใจเมตตานะครับ แผ่เมตตาเป็นหลัก พลังแห่งความเมตตามันจะแผ่ออก แต่ถ้าเราแผ่เมตตาเนี่ยศัตรูก็จะกลับมาเป็นมิตรนะแต่มีศัตรูบางชนิดที่ไม่ยอมเป็นมิตรด้วย อันนี้ก็ต้องมีการป้องปรามกันไว้นะครับไอ้นั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันคุยมาคุยไปแป๊บเดียวจะ15 นาทีครับ ก็วันนี้ก็ให้พระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ไว้นารายณ์ตรึงไตรภพ พระสัมสัมวิสเทพะภาวนา ในการเดินทางหรือผ่านสิ่งที่น่ากลัว ท่านก็จะรอดพ้นออกมาได้อย่างปลอดภัยกำลังใจท่านก็จะ มีพลังมากขึ้น ระหว่างภาวนาคาถาให้ท่านนึกถึงคุณครูบาอาจารย์หรือเทวดาแต่งองค์ทรงเครื่องมาอยู่ในตัวของเรา เราต้องมโนภาพแบบนี้แล้วว่าคาถาออกไป ท่านจะมีพลานุภาพดุจเดียวกับครูบาอาจารย์ท่านใช้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อุปสรรคใดที่มาขวางกั้นในการดำเนินชีวิตของท่านขอให้อุปสรรคนั้นจงพินาศย่อยยับไป ศัตรูจงกลับมาเป็นมิตร ศัตรูใดที่ไม่ยอมเป็นมิตรขอให้พ่ายแพ้ย่อยยับอัปราชัยไปไม่ได้แช่งครับ ก็แสดงว่าเขาคนนั้นต้องไปอยู่กับพระเทวทัตถ้าหากเขาไม่กลับจิตกลับใจในเมื่อเราเป็นคนมีศีลมีธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผมไม่ใช่พระอรหันต์ผมก็พูดแบบชาวบ้านชาวบ้านครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาเข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ให้นิดนึงนะครับ นะ ก็ท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe หน่อยนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องไปกดไม่เป็นไรครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ